จากสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังคลี่คลาย รัฐบาลก็ได้ผ่อนคลายมาตรการต่างๆ และสามารถให้ถอดแมสได้ รวมถึงออกแคมเปญมากมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ หวังช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาดีขึ้น ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 26 มิถุนายน 2565 มีผู้เดินทางเข้ามาประเทศไทยแล้วรวม 227,230 คน แต่ล่าสุดศาสตราจารย์นายแพทย์ ยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ออกมาเปิดเผยว่า พบโควิด-19 สายพันธุ์ย่อยโอไมครอน BA.4 BA.5 ซึ่งไม่น่ากังวล และยังไม่มีหลักฐานความรุนแรง แต่เน้นย้ำให้ป้องกันและระมัดระวังตัวเอง ซึ่งข่าวนี้ก็อาจกระทบกับภาคการท่องเที่ยวของไทยอีกครั้งได้ โดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยสำนักข่าว iNNN ว่ายังมีความกังวลกับการแพร่ระบาดของโควิด-19 อยู่บ้าง แต่ก็มั่นใจว่าคนไทยส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนกันมากพอสมควรแล้ว และสำหรับการถอดแมสนั้นทางสาธารณสุขก็มีแนะนำว่าถ้าในที่โล่งก็สามารถผ่อนคลายให้เปิดแมสได้ แต่ถ้าอยู่ในที่แออัดก็ยังขอความร่วมมือให้ใส่อยู่
ถามว่ากังวลไหมก็ต้องบอกว่ากังวลนะครับเราก็ไม่อยากจะกลับไปสู่สภาพเดิมอีกคือมีการแพร่ระบาดค่อนข้างรุนแรงเลยผมคิดว่าก็ไม่มีใครอยากจะเห็นนะคือตรงนี้เราก็ต้องมีความมั่นใจนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเกินกว่า 70% เนี่ยคนไทยเราก็น่าจะฉีดวัคซีนเกินกว่า2โดสและตอนนี้ก็เข้าโดสที่3โดสที่4กันไปแล้วนะฮะยังไงในที่โล่งเนี่ยต้องบอกทางสาธารณสุขเขาก็มีแนะนำว่าโอเคถ้าในที่โล่งเราก็สามารถผ่อนคลายให้เปิดแมสได้ถอดแมสได้แต่ถ้าหากว่าอยู่ในที่คนที่แออัดก็ยังขอความร่วมมือให้ใส่แมส
ทั้งนี้นายพิพัฒน์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของผู้ให้บริการควรป้องกันตัวเอง และควรชี้แจงนักท่องเที่ยวให้เข้าใจว่าคนที่ยังใส่แมสอยู่นั้นไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ แต่เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดเพื่อสร้างความเข้าใจและความมั่นใจให้ชาวต่างชาติท่องเที่ยวในประเทศไทยได้อย่างสบายใจและปลอดภัย
สำหรับคนให้บริการเราก็ควรจะป้องกันตัวเองและควรจะชี้แจงให้นักท่องเที่ยวได้ทราบว่าไอ้ที่เราใส่แมสนะเราไม่ได้ป่วยนะเพียงแต่ว่าเราป้องกันการแพร่ระบาดโดยเฉพาะให้นักท่องเที่ยวได้สบายใจว่าเราป้องกันเราตัวเราเองนะเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้ว่าเราจะไม่แพร่เชื้อไปสู่คุณนี่คือสิ่งเหล่านี้เราต้องทำความเข้าใจเพราะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางครั้งก็อาจจะไม่แน่ใจว่าในประเทศเขาเนี่ยผู้ใส่แมสคือผู้ป่วยของเรากลับกันผู้ใส่แมสก็คือเราพยายามป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้กังวลว่าเราจะเชื้อไปแพร่ระบาดใส่ตรงนี้เราต้องชี้แจงให้เขาได้เข้าใจแต่ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเมืองไทยเขาเข้าใจและวันนี้เขาก็ยังเห็นว่าคนไทยโดยส่วนใหญ่ก็ยังใส่แมสกันอยู่
เจากนี้ไปคงต้องจับตาดูว่าหลังการผ่อนคลายมาตรการโควิด-19 จะสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวให้กลับมาประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนและเศรษฐกิจจะสามารถกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งหรือไม่